ปาด
ไปหนีมาเลยไปวงหนึ่งบ่ได้อุ๋งอิงไรมาพี่
เฮ้ยอุ๋งอิงเลยมา
ปาดเนี่ยอะไรออกจากบ้านมาท่านจืออยู่ตีค่ะ
แมน
สวัสดีครับ FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าบอสโจนี่สบายอกสบายใจจริงๆนะครับ วงหนึ่งนี่มีลูกสาวดูแลเนาะหมดห่วงเลยจริงๆบอสโจทำคอนเทนต์นะครับลูกสาวไล่ออกจากวงเนาะน้องอุ๋งอิ๋งไล่ออกจากวง ทำคอนเทนต์ถูกเมียไล่ออกจากบ้านนะครับหอบผ้าห่มพลุงพลังไปนอนข้างทาง <laughs> แล้วก็วันก่อนก็ไป บุกไปกวนน้องก้อยชลินีนะครับเอางูตัวประจำนั่นแหละ หยอกน้องก้อยในห้องอัดเสียงเลยนะครับ เป็นการโปรโมทเนาะบอสโจเมื่อคืนนี้ก็โผล่ไปที่สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ บอสโจนี่ก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าเป็น CEO นี่สมองเพชรนะครับ ทำตนเองให้มีกระแสอยู่ตลอดเวลาเนาะ จะไม่ให้มันเงียบเหงานะครับเป็นการโปรโมทภาพยนตร์คายอ้อโปรโมท เพลงน้องอุ๋งอิ๋งโปรโมทเพลงของก้อยชลินีแล้วก็มาโปรโมทวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับโดยการทำคอนเทนต์เพื่อให้ FC ต่างๆได้เห็นได้ดู ให้ความสนใจบอสโจนะครับ ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าบอสโจนี่คือเจ้าพ่อคอนเทนต์นะครับในโลกแห่งโซเชียลนี่ก็ต้องยอมรับจุดนี้เนาะบอสโจก็ทำคอนเทนต์ต่างๆกับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ บุคลากรในวงเป็นประจำเลยนะครับ ช่วงนี้บอสโจ รู้สึก มีความสุขนะครับหมดห่วงนะสบายอกสบายใจ เพราะว่าวงหนึ่งนี่เดี๋ยวนี้นะครับปัจจุบันนี้ บอสโจไม่ห่วงแล้วนะครับเพราะว่ามีลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะคอยดูแล ถึงแม้ว่าบอสโจไม่อยู่นี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไม่มีปัญหามีลูกสาวอยู่เนาะน้องอุ๋งอิ๋งนี่นะครับ ขึ้นชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่โอ้โหบรรดา FC ต่างๆนี่ เนืองแน่นกันจริงๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนาะผู้จ้างงานผู้จ้างผู้ว่าจ้างนะครับก็ไม่มีปัญหายิ้มแก้มไม่หุบเลยนะครับหากเป็นสมัยก่อนนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงที่ไหนถ้าไม่มีบอสโจนี่ เจ้าภาพจะต้องหักเงินนะครับ <laughs> ปัจจุบันนี้โอ้โหไม่เป็นไร บอสโจมีเวลา ไปทางนู้นไปทางนี้นะมีธุระปะปังได้นะครับโดยไม่มีปัญหาแล้วก็ผู้จัดจ้างก็ไม่มีปัญหานะครับขอแค่มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อยู่เป็นตัวชูวงแค่นั้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ราบรื่นเนาะ ผมก็เห็นในคอมเมนต์ครับบรรดา FC คอมเมนต์มาเยอะเหมือนกันนะ บอกว่าโอ้ไม่แน่นะวันหน้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่บอสโจอาจจะเปลี่ยนชื่อเป็น วงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นะครับ ผมว่าไม่แน่นะวันหน้านะ บอสโจอาจจะเปลี่ยนชื่อเป็นวงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนี่เยอะจริงๆเลยนะครับสังเกต ช่วงหลังๆมาเนี่ยนะครับตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาเนี่ยแหละ สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงที่ไหนนี่บรรดาพ่อแม่ พ่อแม่แม่ FC ต่างๆนะซื้อตั๋วเข้ามาชมเนี่ยอู้สนามแตก แทบทุกสนามเลยก็ว่าได้นะครับ ผู้ว่าจ้างนี่เจ้าภาพนี่โอ้ยิ้มแก้มไม่หุบเลยนะครับกำไรเห็นเห็น ขอแค่มีคิวสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงนี่เงินเข้ากระเป๋าทันทีเลยนะครับกำไรเห็นเห็นเลย มีผู้ว่าจ้างบางคนเนาะ ยังขอคิวต่อนะครับแต่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่มีคิวให้นะครับ ก็ต้องรอเนาะยอมรับเลยจริงๆน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ชื่อนี้ไม่ธรรมดาเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาหน้าแบ๊ะแบบนี้แหละจะพาพ่อรวย พาพ่อปัง มีเงินเป็นพันล้านนะครับ ยิ่งน้องอุ๋งอิ๋งได้แสดงภาพยนตร์คายอ้อและก็ได้ร้องเพลง นำของภาพยนตร์คายอ้อด้วยนะครับโอ้โห ผมว่าไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับ ช่วงนี้บอสโจไปทำคอนเทนต์หลายๆที่หลายๆแห่งสามารถเดินทางไปนู่นไปนี่ได้สะดวกสบาย โดยไม่ต้องกังวล วงหนึ่งเลยนะครับตอนนี้รู้สึกว่าบอสโจไม่แน่นะผมว่านะบอสโจอาจจะไป ดูแล support วงสองก็ได้นะครับเพื่อโปรโมท ให้วงสองนี่มีกระแส นะให้มันดัง อย่างน้อยๆนะครับไม่ดังมากเท่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ขอให้มันขึ้นมาอันดับสองก็ยังดีนะครับ บอสโจก็พยายามนะครับพยายามเต็มที่ ที่จะผลักดันสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยให้ติดลมบนให้ได้นะครับ ช่วงนี้วงหนึ่ง บอสโจก็ไม่มีปัญหานะหมดห่วงนะครับมีลูกสาว คอยดูแลให้นะครับสบายอกสบายใจ บรรดา FC ต่างๆผู้จัดงานก็ให้การยอมรับนะครับในตัวน้องอุ๋งอิ๋ง
ป้าด
ไปหนีมาได้ไปวงหนึ่งบ่ได้อุ๋งอิงไรมาพี่
ป้าดเนี่ยอะไรออกจากบ้านมาท่านจืออยู่ตีค่ะ
แมน มาหานอนน้ำแถวนี่ล่ะ เอาปีหน้าเพื่อจ้างวงไหนเป็นอะไรมาอีกบ่ละเนี่ย สิเป็นตาจ้างวิธีวงนี้เป็นตาจ้างบ่ บ่พะนะ เอาบ่จะได้ลงทุนบน30-40 ล้านพุ่นน่ะ ฝากไว้น้ำในเด้อพี่น้องเด้อเทิงตอนนี้กำลังถ่ายหนังอยู่ผู้ใดล่ะ FC ผู้ใดเมืองพอกันทางโซเชียลเนี่ย โอ้ยเอาใจล่ะนะอันบ่มีนี่มุเจ้าบ่ได้เมืองแต่อยู่น้ำเฝ้าเป็ดเฝ้าไก่อยู่ทงอยู่ซื่อดิ
เอาบอสค่ะ
โอ้ FC สาวน้อยเพชรแพงส่งเสียงเนี่ย เป็นไหนล่ะเป็นไหน
เพื่อนห้องเป็นมารยาทที่ซื้อเหรอ
เฮ็ดได้บ่คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะ
อาจจะสี่สวัสดิ์ขา
ฮะ
เรียนเอาซ้ำบ่ข่อยสิไปนอนหรอมา
หมอน เอามันไม่งูกันโอ้ย โอ้ยนั่นก็ได้ โอ้ย เสียบัตรมาเล่นโทรศัพท์เซยดอกไม่นี่เนาะ บ่มีเวียกเลยว่านอนอยู่บ้าน ฝากไว้น้ำครับวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เดอร์อีกวงหนึ่งของนุ่มโจนะครับมีโอกาสกสิมาเยี่ยมมายามเมื่อนี้ได้มากมาอย่างเมียอะไรออกจากเฮียน เอากันนี้คืนนี้ละเอา คืนนี้คืน